มอาเอ้ยมองนี่แหละมองที่พวกใครยังให้เมื่อทุกคนได้เห็นเนาะมาไว้ bye bye. oh my god พวกแกเบิเ้งตัวนั้นนะมันซ้ำยังไงนะพวกเจ้าซ้ำยักวพวกเรา สบายดีมาทุกคุทุกคนยินดีต้อนรับเขา้าสู่ช่องเอเชียนไลฟ์อินยอเซ่เนาะมือนี้เนาะค่อยอยู่ใจกลางเมืองแอตแลนตาเมืองแอตแลนตาเนาะค่อยสีอาณาถ้าผู้ใดเคยมาเมืองแอตแลนตาแล้วเขาเจ้าสีหูเนาะแต่ถ้าภาถ้าผู้ใดบุเคยมาหรือว่าเอฟซีอยู่เมืองลาวเมืองไทยเนาะแล้วค่อยสีเฮ็ดมาเป็นอาณาสิ่งสิ่งที่ควรเฮ็ดสิ่งที่ควรเห็นไอ้สิ่งที่ควรเบิ่งอยู่เมืองแอตแลนตาให้อยู่ในซองเด้อแต่ว่ามือนี้ค่อยสีพาทุกคนมาเบนะนะิ่งอาณา ม่องที่มนะันข้าเจ้าเฮ็ดนานาเอาปลาทุกชนิดของทะเลเนาะมาอยู่ในตึกโอเคหรือว่าอยู่ในพื้นดินนั่นเองเนะาะตัวนี้เป็นบอลทีใหญ่ที่สุดของโลกโอเคอันดับหนึ่งของโลกเลยโอเคท่านั้นถ้าพร้อมแล้วเฮาสิไปกันเลยโอเคพวกเจ้าในที่สุดทักกับมหอดจุดหมายปลายทางแลนะ้วเนาะม่องนี่โอเคทุกคนทั่วโลกโอเคทุกคนทั่วไม่กลาข้าเจ้ามามองนี่โอเคเอาครอบเอาครัวเอาสู้เอาแฟนเอาบัวมีไผกับามาคนเดียวเนาะ อมองนีเน่เป็นจุดถ่ายของรัฐแอรแลนต้าจอเกียโอเคที่เขาสิเข้าไปนี่แหลนะเนาะโอเคเรสก็ s go, <S ไปกันเลยคักขนาดพวก,ก้กอากาศมองนี่นะคักขนาดโอเคทั้งหลางคา่อยจะเป็นตึกเป็นอย่างเห็นปะเห็นปะ อ่าตัวนี้ม่นัน,น่าพวกเก้าเจ้าน้อยคอยส,สีม่า้เบิ้งน้หมองนี่เจ้าน้อยเดอ้อเห็นป่าวพ่ก้วนี่จื้อไ้เดอ้อป้ายี่เดอ้อจื้อไ้เดอ้อทุกคนมาน่ะ นกโอเออออโอดว้าวเยอะโอ้รเอ้มงนโบแม่ันนี้โบนมมนวิดีโออันนี้โบนมมนวิดีโออะไนี่กของแค่ได้นะ

พวกแก่อันนี้คอยอยู่ในกล้องทะเลได้เลยพวกแกาอันนี้คอยอยู่ในกล้องทะเลได้พวกแกาพวกเจ้าคอยอยู่ในกล้องทะเลเด้อีเด้อพวกพเจ้าเอ้ยบางทีนะพวกแกา ยังให้หมดทุกคนยังให้ยัดตีพี่น้องพ่อแม่ไอ้เรือน้องเขาเอฟซีเมดทุกคนมาเบิ่งเด้อน้องพ่อแม่พวกเจ้านี่คือป่าสลามของแท้เด้อเด้อแล้วเจ้าพวกเจ้ามองนี่นะมองนี่เป็นมองที่คักที่สุดมองนี่เป็นมองที่คอยมักที่สุดนเนานะ ทงหัวไทงหัวไคนี่นะแมน่นนะแมน่นนะจระแค่ด้พอแ้วนั่นจระแค่เห,เห,เห็นปะเห็นจระ,ะแ่ะฮะมีจระเขมจระแค่เด้๋ยพ่อแก้วด้วยจระแค่ได้จระแค่เฮ้งนะพก้า Tổ ma nam nè bà gà Nào tổng thống Ngắm khá Tổ nè bà Ma nam nè Cứ là, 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 là พวกแกเบิ้งป่าตัวใหญ่น่ะโคตรใหญ่เลยพวกแกซ้ากับเหือตัวนึงยนน่นกันนะพวกแกที่จริงเข้าไปนั่นก็ได้เลยแต่ว่าค่อยบนุยากเข้าไปเนาะโอ้พวกแกเบิ้งแม่ป่าตลยนี้นะโอ้ my goodness my god เบิ้งป่าตัวนี้นะพวกแกเบิ้งป่าตัวนี้นะพเ,เอ้ยป่าได้นะ บักสลามข้าวมาแล้วว้าว ปลาเนี่ยหัวป่าเ้า่้กหัวอะไรเป็นท่ออะไรเป็นอย่างเป็นกล้มเก้มเลยบมาแล้วบกมาแล้ว มองนี่นะพวกเจ้าเอ้ยอันนี้มันน้ำของแท้ได้บุ๋มมันน้ำปลอมเด้พวกเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว,วกเจ้ามันมีคดหลายพดเนาะใครสิเข้าไปให้พวกเจ้าเบิง่งว้าวโซ c l o สอี so ตู้นี่ก็บ,บอก่มาจากเกาดืยวไปปดปดปดใจร้อนด้ดอยใจร้อนด้วยไหนฮะท่านผู้ชม เราจะย้ำไปเลยย้ำไปเลยใช่ไหมอันนี้นะพกเจ้าของแท้เลยได้นี่นะ okay. ว,ว้าวพกเจ้าเอ้ยนี่นะอยากให้มัตุคูทุกคนมาเห็นเนาะอันน้ำนี่เป็นน้ำของแท้โอเคบริเวนวิดีโอเด้พกเจ้า บริเวณขาจะมาสซาวิโอในป่านั่นก็เป็นปลาของแท้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใครท่าปลาสลามให้ทุกคนเบิ่งกันเด้ออันนี้นะมันอยู่ในอันนี้มันอยู่ในพื้นดินเด้อพวกเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อเจ้าอุ้ยเห็นเนาะอันนี้ปลาของแท้อ่ะนี่หนุ่มพวกเจ้าอันนี้เอยอยู่ในพื้นดินเด้อพวกเจ้าเด้ออันนี้เอยอยู่ในพื้นดินเนาะคันสมมุติว่านานะคันสมมุติว่านานะ อันน้ำนี่ลุกออกมาหน่ะแมวตายมาเลยคนนีติตายพวกเจ้าเขาบอกว่าตายเลยเนาะโอเคไปไป,ไปยังมีหลายบอลเห็นแเบิร์นยู่เห็นบ่าวพวกเจ้าอันนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยนี่ปลาสลามเนี่ยพวกเจ้าคันคน้นคันค้นเข้าไปนะคอยบอกว่าคอยบอกว่าน่ะนะเจ้าแหลกสลายพวกเจ้าโอ,อ้ตัวนี้มาเนี่ยโคตรใกล้เลยพวกเจ้าโคตรใกล,ล้พวกเจ้าอันนี้น้ำนี่นะมันอยู่ทึงหัวกันนี่เนี่ยคันน้ำตกลงมันห่ีไปว่าคอยบอกได้เลยพวกเจ้าตายตายมาทุกคน มันอาจจะมืดๆแน่หนึงเนาะงพระวานอ่ะขาเจ้าเสียวอืมตอบสั้นมันมาแล้วพวกแก้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่นะมึงแม่นี่นะปลาท้อสลามปลาสลามเนี่ยของแท้ได้เน่นพวกแก้วพ่อแก้วขวายสิ ค่อยสิมาล่อเป็นอาหารป่าสลามให้ทุกคนเบิ้งเห้เด้อลงคอยลงคอยลงทึ้นเนี่ยเพื่อเอฟซีมัทุกคนอยู่เมืองไทยและเมืองลาวเลยเนี่ยตี่ิโนงมาทุกคนเนาะเดี๋ยวค่อยสิมาเป็นตัวล่อให้ป่าสลามมามันมาแล้วพวกแกมันมาแล้วมันเห็นค่อยแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพวกแกมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพวกแกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ my goodness โอ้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 ไอ้บอสตาจ้ะพวกเจ้าขั้นเข้าไปหันเราเขาบอกเลยว่ามุนอัพยับพวกเจ้ามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วพวกเจ้า

Oh, This way and that way, what's the difference? Um for upstairs? Uh. So this area only goes up to the dolphin area mm -hmm. and then this area goes to a separate section of the aquarium. And this one too? Um, this goes up to the cafeteria, so for, for eating, yeah. okay, okay. Okay, thank you. <coughs> อันนี้เนี่ยขึ้นตัวมันเลยพกแก้วเราขาจะกันไปท่ายวิดีโอกันโอเคพวกแก้วหลังจากไปเลาะมามืดมือเนาอยวันนี้เนาะ เเมื่อยเมื่อยพวกเจ้าเพื่อเอฟซีแล้วก็เพื่ออญาติพี่น้องเพื่อมูคูมาทุกคนเนาะเพื่อจะได้เห็นเนะาะม่องที่เข้าไปมื่อนี้เข้าไปลายม่องเนาะแต่ว่าโดยเฉพาะละาลักก็คืออันน่ะม่องที่อนะันน่ะที่มันนะ่ะมีปลายยิ่งใหญ่อ่ะนะมันบลอตัวนี้มันเป็นตัวที่แปลว่าม่องนี่นะเป็นม่องใหญ่ที่สุดของโลกโอเคพวกเจ้าถ้าภัยได้มาก,ก็ดีเนาะ ถ้าใครบทท่านได้มากับมือหนึ่งให้มันได้มาเบิร์กเนอะพวกเจ้าได้อยู่รัฐจอร์เจียเมืองแอตแลนตา้าเมืองแอตแลนต้ารัฐจอร์เจียเด้อโอเคและกับสำหรับผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เนาะเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เขาสิอันนะ่าเฮ็ดผลงานเบนนี่เวลาค่อยไปโน่นนี่นั่นสินะคือจริงๆเมื่อคอยค่อยหลงังแกค่อยแล้วเวียกแล้วงานสิค่อยกับญาติ เวลาไปทายนู่นนี่นั่นให้อะนะเอฟซี FC มึทุกคนได้เบิงเนาะอืมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแซ์กดซับสไคร้สำหรับมอนี้กัขอเกลคำมบ้าสบายดีบ๊ายบายนอนก่อนเมืออ่อยหลายสินอนเรยวๆได้นีเพระเาะแกแงอ่ <c oughs> บาย